สื่อการเรียนการสอนวิชาปฐพีกลศาสตร์ การทดสอบการซึมผ่านแบบความสูงคงที่ บทนำ การซึมผ่านแบบความสูงคงที่คือ คุณสมบัติของดินที่ยอมให้น้ำไหลผ่าน เพื่อหาค่าสัมประสิทธิ์ของการซึมผ่านของดิน อุปกรณ์และเครื่องมือ เครื่องวัดการซึมผ่านประกอบด้วย กระบอกบรรจุดินใช้ทดลองกับตัวอย่างที่มีความยาวตั้งแต่ 2.5 ถึง 5.5 นิ้ว กรวยพลาสติกและสายยาง เทอร์โมมิเตอร์ ไม้เมตร ช้อนตักดิน กระบอกตวง เหล็กกระทุ้ง วิธีการทดลอง เตรียมตัวอย่างดินสำหรับทดสอบประมาณ 1,500 กรัม ถอดเครื่องมือออกวัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของกระบอก เพื่อหาพื้นที่หน้าตัดของตัวอย่างดิน แล้วบรรจุตัวอย่างดินซึ่งผสมน้ำพอหมาดๆ เพื่อป้องกันการแยกตัวของดิน บรรจุตัวอย่างลงในกระบอกเป็นชั้นๆ โดยให้แต่ละชั้นสูงประมาณ 1.5 เซนติเมตร แล้วอัดเบาๆ เพื่อให้ดินมีความแน่นที่ต้องการ เมื่อใส่ตัวอย่างจนถึงระดับใต้ขอบบนของกระบอกประมาณ 2 เซนติเมตร แล้วจึงวางกระบอกบนทับด้วย โดยมีประเก็นยางระหว่างกระบอกทั้งสอง บรรจุตัวอย่างต่อไปจนถึงใต้ขอบกระบอกบนประมาณ 2.5 เซนติเมตร ปรับผิวหน้าของดินให้เรียบ แล้ววางหินรูพรุนทับ แล้ววัดความยาวของตัวอย่าง นำกระบอกที่บรรจุตัวอย่างเสร็จแล้วไปประกอบเข้ากับเครื่องมือ จึงทำการปล่อยน้ำ ให้น้ำไหลผ่านดินประมาณ 15-20 นาที เพื่อให้ดินอิ่มตัว แล้วจึงเริ่มการทดลอง ระหว่างการทดลองต้องรักษาระดับน้ำในกรวยให้คงที่เสมอ และพยายามอย่าให้มีฟองอากาศ วัดความยาวจากจุดที่น้ำไหลออกถึงระดับน้ำในกรวย นำกระบอกตวงรองรับน้ำที่ไหลออก พร้อมทั้งจับเวลาและวัดอุณหภูมิของน้ำ จดปริมาณน้ำที่วัดในเวลาต่างๆ พร้อมทั้งอุณหภูมิ ทำเช่นนี้หลายๆ ครั้ง แล้วนำผลที่ได้คำนวณหาค่าสัมประสิทธิ์ของการซึมผ่าน สูตรการคำนวณ คำนวณหาค่าสัมประสิทธิ์ของการซึมผ่าน KT เท่ากับ Q คือปริมาณน้ำที่ไหลผ่าน คูณด้วย L คือความยาวของตัวอย่าง แล้วส่วนด้วย T คือเวลา คูณด้วย H คือระยะทางอัลฟอร์ถึงระดับน้ำในกรวย แล้วคูณด้วย A คือพื้นที่หน้าตัดของตัวอย่าง การคำนวณหาค่าสัมประสิทธิ์ของการซึมผ่านที่อุณหภูมิน้ำ 20 องศา KT เท่ากับค่าสัมประสิทธิ์ของการซึมผ่าน คูณด้วยความหนืดของน้ำที่อุณหภูมิที่วัดได้ ส่วนด้วยความหนืดของน้ำที่อุณหภูมิ 20 องศา แสดงตารางความหนืดของน้ำ ตารางบันทึกข้อมูลที่ได้จากการทดลอง ค่า KT ได้มาจาก 210 คือปริมาณน้ำที่ไหลผ่านตัวอย่าง คูณด้วย 12.8 คือความยาวของตัวอย่าง ส่วนด้วย 57 คือเวลาที่วัดได้ของแต่ละครั้ง คูณด้วย 71.5 คือระยะทางจากอัลฟอร์ถึงกรวย คูณด้วย 31.65 คือพื้นที่หน้าตัดของกระบอกทดลอง ค่า K20 ได้มาจาก 0.02083 คือค่า KT คูณด้วย 8 คือความหนืดของน้ำที่อุณหภูมิ 30 องศา ส่วนด้วย 10.09 คือความหนืดของน้ำที่อุณหภูมิ 20 องศา สรุปผลการทดลอง ค่าสัมประสิทธิ์การซึมผ่านที่อุณหภูมิทดสอบเฉลี่ยแล้วเท่ากับ 0.02146 เซนติเมตรต่อวินาที ค่าสัมประสิทธิ์การซึมผ่านที่อุณหภูมิ 20 องศา เฉลี่ยแล้วเท่ากับ 0.01668 เซนติเมตรต่อวินาที ประโยชน์ที่ได้รับจากการทดลอง 1. ใช้เครื่องมือในการทดลองหาค่าซึมน้ำของดินได้ 2. สามารถนำวิธีขั้นตอนไปปฏิบัติหาค่าซึมน้ำของดินได้ 3. มีทักษะในการปฏิบัติการทดลองหาค่าซึมน้ำของดินได้ 4. สามารถคำนวณหาค่าซึมน้ำของดินได้